กราบเรียน หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกท่านครับทุกหน่วยงานครับ วันนี้ สำนัก อนุรักษ์ ที่สิบสามสาขาลำปางรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม สภากาแฟของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดี แล้วก็เป็นเป้าหมายที่ ที่สำคัญยิ่ง โดยมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้ หน่วยงานในสังกัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มาพบปะสังสรรค์แล้วก็ หารือข้อข้าราชการกันครับ ก็ต่อไปก็อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะครับเดี๋ยวท่านทสจคงจะมาพูดในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ก็ผมก็คิดว่าการพบปะสังสรรค์กันแล้วก็เป็น เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ได้หารือได้ประสานงานกันครับ ซึ่งก็เป้าหมายก็สูงสุดก็คือขอเรื่องเรื่องของการปฏิบัติราชการนะครับก็คิดว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่พวกเราได้เริ่มต้นกันอย่างนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก็มาจัดในพื้นที่ของสำนักสิบสามสาขาลำปางซึ่งก็ พยายามจัดให้ดีที่สุดแล้วก็ มีวันนี้ก็ มีบรรยากาศที่ดีครับ ฟ้าฝนก็เป็นใจไม่ร้อนมากนะครับก็มีเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น หลายๆท่านที่มาแล้วก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสผมก็ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพก็รู้สึกภาคภูมิใจและก็มีความสุขพอสมควรนะครับก็ขอให้การประชุมในวันนี้ได้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์นะครับ การประชุมวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องข้อข้าราชการ หารือกันบ้างพอสมควรนะครับ ต่อไปก็อาจจะจัดเป็นการประชุม การกีฬาภายในมีต่อๆไปอีกซึ่ง ผมก็คิดว่าทสจฉลองก็คงจะคิดออกมาอีก เป็นแต่ละกิจกรรมกิจกรรม นะครับ ก็แบ่งๆกันเป็นเจ้าภาพไป ก็วันนี้ในนามของสำนักสิบสามสาขาลำปางก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับกราบเรียนท่านผอ.สุวิทย์ กติยวงศ์ผู้อำนวยการสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง ท่านผอ.สำเริงสมุทัย ผู้อำนวยการสำนักงาน น้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับ ท่านผู้แทน สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสองนะครับ ท่านผู้แทน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับวันนี้ก็มาสองหน่วยคือ สำนักส่งเสริมไม้เศรษฐกิจภาคเหนือ แล้วก็สถาบันคุชบาลนะครับ ท่านผู้แทนของสำนัก จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามลำปางนะครับ ก็ที่สำคัญ ท่านผอ.จำนงบุญศิลป์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงาน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามสาขาลำปาง ที่กรุณารับเป็นเจ้าภาพนะครับ จัดสภากาแฟกระทรวงทรัพย์ในวันนี้นะครับ ก็ผมเองก็เพิ่งเพิ่งมารับรายการที่นี่ได้สามเดือนนะครับก็ เมื่อ ประมาณเดือนกุมภาท่านเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านศักดานพสิทธิ์นะครับท่านได้มาตรวจเยี่ยมที่สำนักงาน แล้วก็ไปร่วมเสวนาในเรื่องของไฟป่าและหมอกควันที่เถินนะครับท่านก็ให้ข้อคิด ว่าพวกเราหน่วยงานในกระทรวงทรัพยากร ในจังหวัดต่างๆควรจะมีการพบปะหารือนะครับพูดคุยกันนะครับผมเองก็มีแนวคิดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคิดคิดว่าจะจัดให้พวกเรามาพบปะสังสรรค์กันนะครับ ก็เป็นตรงกันพอดีนะครับก็จึงมีแนวคิดที่จะจัดสภากาแฟขึ้นมานะครับโดยหารือกับ ท่านผอ.ต่างๆนะครับว่า ทุกท่านก็เห็นด้วยนะครับก็เป็นที่มาของการจัดสภากาแฟวันนี้วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อให้พวกเราได้มารู้จักคุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าหลายท่านถึงแม้จะอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดลำปาง บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักกันเลยโดยเฉพาะระดับผอ.สำนักนะครับ ก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสกันดีระดับผอ.สำนักผอ.ส่วนเราจะได้มารู้จักกันนะครับ โอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมสภากาแฟวันนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าภาพท่านผอ.จำนงบุญศิลป์แล้วก็ข้าราชการพนักงาน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามสาขาลำปางทุกท่านนะฮะที่เสียสละนะครับช่วยกัน จัดงาน ในวันนี้นะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ รับประทานอาหารนะครับเราพูดคุยกัน เพื่อพวกเราได้มีความรักความสามัคคีในหน่วยงานครับขอบคุณครับ